เคยสงสัยไหม วิตามินเจลลี่แก้แฮงค์ช่วยได้จริง หรือแค่จิตวิทยาที่เราดื่มร่างกายจะเปลี่ยนแอลกอฮอล์เป็นอะซิทัลดีไฮด์สารพิษที่ทำให้เราแฮงค์ถ้าตับเราเนี่ยขจัดมันได้เร็วขึ้น
เวลา
อาการแฮงค์ก็จะลดลง รวมถึงก็จะสามารถดื่มได้ยาวนานขึ้น แต่รู้ไหม ไม่ใช่ว่าวิตามินทุกตัวจะช่วยได้จริง มันต้องดูสารสำคัญที่มีผลกับการขจัดแอลกอฮอล์ Glutathione นี่คือตัวหลักเลย ช่วยตับขจัดอะซิทัลดีไฮด์แอลซิสเตอีนคือการกระตุ้นให้ร่างกายสร้าง Glutathione และอื่นๆ เช่น สมุนไพรช่วยตับ wheatgrass แดนดีไลออน อาร์ติโชก ดังนั้นถ้ามีสารเหล่านี้คำตอบคือได้ผลแน่นอน แต่แค่มันไม่เพียงพอในการกำจัด ลองคิดดูนะ แล้วถ้าเม็ดเล็กๆ ของแคปซูล ใส่ Glutathione ได้แค่ประมาณสัก 50 กว่าๆอ้าวลองคิดดู ถ้าเบียร์1กระป๋องต้องใช้ Glutathione 28 มิลลิกรัม แล้วถ้าคืนนึงดื่มหลายกระป๋องล่ะ แคปซูลเดียวจะพอจริงไหม หรือเราต้องกินหลายเม็ดกว่าที่คิด แต่นี่คือจุดที่วิตามิน ZenteB4 ต่างออกไป ข้อที่ 1 กินง่ายแน่นอน อันที่2เนี่ยเราใส่ Glutathione ถึง 250 มิลลิกรัม มากกว่าวิตามินทั่วไปถึง 5 เท่า แอลซิสเตอีนล่ะ 500 มิลลิกรัม กระตุ้นการขจัดสารพิษได้เต็มที่ และสมุนไพรอื่นๆ ครบถ้วน ดังนั้นเนี่ย1ซองเท่ากับพลังดีท็อกที่ตับต้องการ แบบที่ไม่ต้องกินหลายเม็ดให้ยุ่งยาก คุณล่ะ เคยลองวิตามินแก้แฮงค์ตัวไหนแล้วได้ผลจริง หรือเจอที่กินแล้วไม่ช่วยเลย คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยนะ